วันนี้ตื่นแต่เช้านะคะ จะมาเดินออกกำลังกาย ที่ ชั้นแปดที่เราพักอยู่นะคะ เดินไปบนดาดฟ้า นี่คือ เราพอก เมื่อคืนเราใช้ เซรั่มหอมแดง ผสมกับ เซรั่มว่านหางจระเข้นะคะ รองพื้น แล้วก็ ใช้นี่ค่ะ เซรั่มข้าว พอก พอกหน้า ทาทั้งหมด แต่บริเวณนี้เราจะทาเล็กน้อยนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ จะไม่เห็นแล้ว แต่ส่วนข้างบนเราเน้น เพราะว่าต้องการให้ ให้เซรั่มข้าวนะคะ จัดการ ริ้วรอย บริเวณรอบดวงตานะคะ ด้านนี้หย่อนเยอะมากๆ ตอนนี้ก็คือ ตึงกระชับ เราอยากทดสอบว่ามันได้ผลจริงไหมนะคะ ก็เลยเน้นฝั่งด้านนี้ นี่จะเห็นชัดว่าตึงจากที่หย่อน มากๆ เพราะว่าเรานอน ตะแคงด้านนี้แล้วก็เคี้ยว ข้าวด้านนี้ด้วยนะคะ อันนี้ยังมีรอย อยู่นิดหน่อยความใสก็ต่างกันค่ะ เห็นไหมคะ ความใสต่างกัน เราก็ทาเพื่อให้เซรั่มข้าวจัดการ ผิวส่วนนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้มันตึงที่มันยัง หย่อนอยู่นะคะ แล้วก็ หลักการก็คือมันดึงแรงโน้ม โน้มถ่วงสู้กับแรงโน้มถ่วงนะคะ ผิวบริเวณนี้จะไม่ถูกดึงรั้งนะคะ ทุกส่วนของใบหน้าเราจะถูกดึงขึ้นข้างบนนะคะ นี้เช้าเราก็ยังไม่ได้ ล้างหน้าแปรงฟันเลยนะคะ มาออกกำลังกายก่อน หลังจากที่ฝนตก นะคะ ฝนตก เมื่อคืนอากาศค่อนข้างจะดีที่เชียงใหม่นะคะ เราก็เลยมาเดินออกกำลังกายนะคะ โดยที่ยังไม่ได้ล้างหน้าเลยนะคะ เรื่องการออกกำลังกายก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่เรา ที่เราเน้นเสมอ นะคะ ว่าจะต้องทำคู่กัน สุขภาพถึงจะดีนะคะ ทุกอย่างสุขภาพดี ผิวที่เราใช้ สมุนไพรที่มันดีอยู่แล้วร่างกายเราก็จะแข็งแรงมากขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเดิน ออกกำลังกายบนดาดฟ้านะคะ ที่เรามาพักชั้นที่แปด ที่เชียงใหม่ค่ะ วันนี้ วันนี้มาอีเวนท์ที่เชียงใหม่นะคะ เนี่ยเขาจะใช้แผงโซลาร์เซลล์ นะคะ เยอะมากที่ ที่เราอยู่เขาจะใช้แผงโซลาร์เซลล์ ร่วมกับการใช้ไฟฟ้าของ ไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูวิว ที่เชียงใหม่นะคะ สวยงามมากเลย ฟ้าเปิดวันนี้หลังจากที่ฝนตก เปิดก็เปิดไม่เยอะค่ะ แต่เห็นแสง ร่ำไร ก้อนเมฆก็ค่อนข้างจะสวย ในบางมุมนะคะ นี่ค่ะ เดินออกกำลังกายนี่สำคัญมาก เดี๋ยวสักหน่อยเราก็จะเดินเร็ว นิดนึงหลังจากที่เราทำคลิปให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดู วิวที่เชียงใหม่จะพอเห็นหรือเปล่า นะคะ นี่ก็คือ ส่วนนี้ ก็จะมีเมฆ สีขาว กับเมฆ สีครึ้มนะคะ กำลังมีบางส่วนนะคะ น่าจะตกอีกรอบที่สองนะคะ แต่ส่วนทางนี้ฟ้าเปิด ฟ้าเปิดค่ะ พอเห็นไหมคะ ฟ้าเปิด วิว ค่อนข้างจะสวยมากเลยยามเช้า เราก็เลย มาเดินรับโอโซนนะคะ จากที่เชียงใหม่มีปัญหาเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ก็ ช่วงหน้าฝน อากาศก็จะ คืนกลับมาได้ บ้างระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ประกอบกับช่วง โควิด นะคะ เนี่ยเราก็จะเดินออกกำลังกายแล้วเราก็จะบริหาร หน้าไปด้วยนะคะ เราก็จะทำแล้วก็จะเกร็ง ร่วมกับการทำ นี่นะคะ อันนี้เราทำโชว์ แขนข้างหนึ่ง เราไม่ได้เอา เอาทำนะคะ นี่ก็จะ อ่า ท่านี้ลดการปวดไหล่นะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงาน แบ็คออฟฟิศนะคะ เนี่ยค่ะ เกร็ง แรงที่สุดนะคะ เนี่ย นี่คือผู้สูงวัยบาง ถ้าเราไม่มีตัวเทรนเนอร์นะคะ เทรนเนอร์ในเรื่องการออกกำลังกาย ถ้าเราไปยกโดยที่เราไม่รู้ว่าระดับร่างกายเรา เอ่อ ต้อง มีน้ำหนัก ของเวทที่เราจะยกขนาดไหนนะคะ ก็เสี่ยงกล้ามเนื้อฉีกนะคะ แต่ถ้าเราทำแบบนี้รับรอง ปลอดภัยนะคะ นี่ค่ะ เราทำ แล้วเราก็ ยกขึ้น นะคะ ที่ได้ผลที่เราไม่คิดว่ามันจะได้ อันนี้เราไม่ได้คาดหวัง เราต้องการลดความปวดตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้ให้ให้แขนเราที่มันหย่อน หลังจากที่เราลดน้ำหนักแขนเราก็จะหย่อนนะคะ ให้มันตึงกระชับ แต่สิ่งที่เราได้ก็คือความกระชับของหน้าอกนะคะ เนี่ยท่านี้ สาวๆทำเลยนะคะ ไม่ได้ทำอะไรยุ่งยาก ถ้าเรามีเวลา นึกขึ้นได้ทำเลยท่านี้นะคะ หน้าอกจะกระชับ แล้วก็ท่าที่สองที่เราทำเวลาเราเดินออกกำลังกายนะคะ ทำสองข้างนะคะ อ่ะ ดึง ไปแล้วก็ดึงออกมา ช่วงที่เราทำเราต้องเกร็ง นะคะ นี่ค่ะ นี่เลย แล้วก็ทำ เช้านี้ก็ มารับอากาศ บริสุทธิ์แล้วก็ส่งให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ส่งความ ความสุข อ่า สิ่งที่ดีงาม เรื่องเล่าดีๆนะคะ สิ่งเล่าดีๆ แนะนำวิธีการดูแลสุขภาพเรานะคะ เพื่อเราไม่ต้องไปหาหมอนะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องเสียเวลาในเรื่องการไปรักษาไปนอนโรงพยาบาลนะคะ อันนี้ดีๆ ทุกๆเรื่องเลยนะคะ หลังจากที่เราดูแลผิว ดูแลสุขภาพ ในเรื่องการใช้ผลิตภัณฑ์แล้วการออกกำลังกายเป็นเรื่องสำคัญนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราพบกันคลิปต่อไปค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในเรื่องการทำคลิป สวัสดีค่ะ